ปิดตลาดหุ้นวันนี้นะคะที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดเก้าเจ็ด จุดค่ะ เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดห้าสาม จุด มูลค่าการซื้อขายกว่า สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท โดยนายธนเดชรังสีธนานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีระบุว่า ตลาดหุ้นไทยวันนี้ฟื้นตัวต่อจากเมื่อวาน เป็นผลมาจากการเมืองที่เริ่มคลี่คลายความร้อนแรง หลังมีสัญญาณนะคะว่าร่างพรบนิรโทษกรรม อาจไม่ผ่านในชั้นวุฒิสภาทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามา และทิศทางจากนี้นะคะ ตลาดก็จะยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบทั้งในแดนบวกและลบ อย่างไรก็ตามยังต้องจับตาสถานการณ์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่วุฒิสภาจะพิจารณาร่างกฎหมายดังกล่าว ส่วนตลาดภูมิภาคยังทรงตัวเพราะว่าปัจจัยนอกประเทศยังไม่มีอะไรใหม่ แต่ประเมินนะคะว่าวันพรุ่งนี้ตลาดมีโอกาสอ่อนตัวลง แต่จะไม่ผันผวนมากเหมือนช่วง สาม วันที่ผ่านมาโดยให้กรอบการแกว่งตัวไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด ด้านเว็บไซต์ Forbes นิตยสารธุรกิจชั้นนำของสหรัฐนะคะ เผยแพร่บทความของไซมอน มอกเรก ผู้สื่อข่าวของนิตยสาร Forbes ระบุเนื้อหาข่าววิจารณ์การเมืองไทย เปรียบเทียบกับการเมืองสหรัฐที่เพิ่งยุติไปโดยระบุว่าความขัดแย้งทางการเมืองไทยมีความรุนแรงกว่าปัญหาการเมืองของสหรัฐที่นำไปสู่การปิดหน่วยงานภาครัฐเป็นเวลา สิบหก วัน เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ